หลักการเลือกใช้สายไฟ พี วี ในการติดตั้ง เช่นขนาดของสายไฟที่เหมาะสมกับค่าความต้านทานของฉนวนที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ค่าความปลอดภัยอีกทั้งให้ความคุ้มค่าระยะยาว แก่ทั้งผู้ประกอบการการติดตั้ง และต้องมีรับประกันผลงาน และผู้ใช้งานเจ้าของได้อุ่นใจตลอดไปด้วยนั่นเองค่ะ
ก็ถ้าหากว่าจะพูดถึงรูปแบบของเคเบิลแล้วเนี่ยนะครับผมก็คงต้องอ้างอีตัวมาตรฐานเป็นตัวหลักในการที่จะคุยนะครับโดยมาตรฐานนี่จะเขียนไว้เลยว่าเคเบิลที่ใช้ใน
ค่ะ
พี วี ทั่วไปเนี่ยครับต้องมีหนึ่งก็คือมีพิกัดอุณหภูมิที่เหมาะสมตามลักษณะการใช้งาน
ค่ะ
solar rooftop ของเรานะครับอย่างที่เรียนให้ทราบก็คืออุณหภูมิเนี่ยมันจะสูงกว่าปกตินะครับ
อืม
อยู่บนหลังคานะครับอุณหภูมิเนี่ยมันอาจจะวิ่งขึ้นไปถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศา
สูงนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอุณหภูมิที่ใช้งานเนี่ยนะครับมันจะสูงถึงขนาดนั้น
ค่ะอาจารย์
จะผิดกับนะครับสายแรงต่ำที่เราทั่วๆไป
ค่ะ
สายแรงต่ำทั่วๆไปเนี่ยอุณหภูมิใช้งานอยู่ที่แค่ สี่สิบ องศาเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกใช้ก็ทำไมถึงต้องเลือกเป็นสาย พี วี นะครับเพราะว่าต้องใช้ที่อุณหภูมิสูง
ค่ะ
แล้วอันที่สองก็คือ ถ้าต้องอยู่มาตรฐานเขียนไว้นะครับว่าถ้าต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ยครับ
ค่ะ
ต้องนะครับทนต่อรังสีอุลตราไวโอเลต
อื
ยู วีนะครับที่อยู่ในแสงแดดนะครับนะครับข้างล่างของเราเนี่ยที่ติดตั้งทั่วๆไปมันไม่โดน
ม
ยู วี
ค่ะข้างบนจะโดนหนักกว่า
อยู่ข้างบนนะครับยังไงก็ต้องโดนนะครับแสงแดดเนี่ยมี ยู วี อยู่แล้วทุกคนรู้อยู่นะครับที่เราเห็นไหมต้องใช้ครีมป้องกันทา ยู วี นะครับ
ถือว่ายูวี
เนี่ย
นี่ก็ทำร้ายสายไฟหนักเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเป็นตัวทำร้ายสายไฟอย่างหนักเลยนะครับทำให้
อ่า
ทำให้ฉนวนเนี่ยมันเสื่อมคุณภาพ
อ
ลงไปื
ม
นะ
เราก็ต้องเลือกสายไฟที่มีคุณภาพสูงๆเลย
เอ่ อแล้วข้างบนหลังคานะครับสายไฟที่ตั้งที่ที่วางอยู่เนี่ยครับ
ค่ะอาจารย์
มันมีโอกาสที่จะโดนลมแกว่งไปแกว่งมานะครับในความยืดหยุ่นของมันเนี่ยมันจะมากกว่าไอ้สายไฟที่อยู่ข้างล่าง
ค่ะ
นะครับสายไฟที่อยู่ข้างล่างวางเฉยๆนะครับไม่มีดมไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คุณสมบัติของมันก็ต้องเขาบอกว่าต้องมีเกลียวข้างใน
อ่า
เป็นฝอยข้างในนะครับนะฮะให้มันยืดหยุ่นได้
ค่ะ
นะครับสายไฟข้างล่างเนี่ยมันบางทีเขาเรียกว่าเป็น solid
อืม solid
นะครับหรือว่า strand นะครับตรงตรงนั้นเนี่ยมันมีความแข็ง
อ่าค่ะ
นะมันมีความยืดหยุ่นก็จะน้อย นะครับ นะฮะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะครับก็ยังต้องทนในเรื่อง ความร้อนตรงนี้นะครับ
อืมความร้อนที่เราบอกว่าอยู่ด้านบนด้วย
ที่ตรงนั้นด้วยนะครับอุณหภูมินะครับ ข้อที่สามนะครับก็คือมันต้องไม่ลามไฟ
อ่า
นะครับมาตรฐานเขียนไว้เลยต้องไม่ลามไฟแล้วก็มีมาตรฐานบอกไว้ชัดเจนนะว่าตาม ไอ อี ซี หกศูนย์สามสามสองขีดหนึ่งขีดสองอะไรเนี่ยครับอันนี้ก็โอเคเราไปเปิดดูในมาตรฐาน
จริงค่ะอาจารย์เพราะว่าขอยกตัวอย่างปัจจุบันนะสังคมปัจจุบันมีหลายครอบครัวค่ะอยากใช้แผงโซลาร์เซลล์แต่ว่าไม่มีความรู้ใช้สายไฟที่ค่อนข้างราคาถูกไม่มีคุณภาพ
นะครับ ครับ ครับ
อย่างนี้ก็เกิดเพลิงไหม้ได้ง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆแล้วที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยโอเคเป็นคุณสมบัติของ สายโซลาร์ พี วี ที่ใช้กันอยู่
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราเราอยากรู้ของเราโอ้โหต้องไปดูสเปคถึงขนาดนั้นเนี่ยมันลำบากถูกไหมฮะ เราดูง่ายๆนะว่า
ค่ะอาจารย์
สายไฟนะครับผลิตตามมาตรฐานเขามันจะเขียนไว้เลยพิมพ์ไว้ว่ามาตรฐาน
ค่ะ
บี เอส อี เอ็น ห้าศูนย์หกหนึ่งแปด
อ
นะครับหรือพี
ื ม
วี สอง เอฟ นะครับหรือนะครับ
ค่ะ
ที ยู วี พี ไอ จี หนึ่งหนึ่งหกเก้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ
ค่ะ
วี ดี อี หรืออย่างน้อยต้องเป็น ไอ อี ซี หกศูนย์เก้าสามศูนย์
อืม
หกสองเก้าสามศูนย์ครับไม่ใช่หกศูนย์เก้าสามศูนย์นะครับซึ่งอันเนี้ย มันจะต้องผลิตนะครับนะครับตามสเปคที่ผมกล่าวมาข้างต้น
อืมค่ะอาจารย์
นะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากนั่นก็คือสายโซล่า พี วี เนี่ยเขาบอกว่า นะครับตัวทองแดงของมันเนี่ยนะครับนะจะต้องเป็นทองแดงที่ชุบดีบุก
อืม
นะเเขาเรียกว่า tin plate นะครับชุบดีบุกทำไมต้องชุบดีบุกนะครับที่สายแรงต่ำทั่วๆไปเราไม่ได้ชุบดีบุกนะฮะเพราะอย่างที่เคยเรียนทราบว่า
ไม่ต้องไม่ต้องชุบ
โอกาสในการเกิดนะครับเพลิงไหม้
ค่ะอาจารย์
มาจาก ดี ซี มากที่สุด
อื
นะครับ
ม
เวลาสายไฟเนี่ยครับมันโดนอากาศนะครับ สายไฟในทองแดงมันโดนอากาศเขาจะเรียกว่าเกิดออกไซด์เกิดขึ้น
ค่ะอาจารย์
การเกิดออกไซด์ก็คือสนิม สนิมของมันดังนั้นจะเอามาเชื่อมต่อกันย้ำรวมกันยังไงก็ตามเนี่ยนะฮะ
อืม
มันก็ไม่สนิทนะครับ
อืม
แต่การที่เขาไปชุบดีบุกหรือ tin plate เหล่านี้นะครับนะครับก็คือ การที่เราเขามีระบบป้องกันสนิม
ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นเราปอกสายมาปุ๊บเนี่ยสายมันไม่กลัวสนิมในการเชื่อมต่อมันก็จะราบเรียบ กระแสไฟก็จะวิ่งได้ราบเรียบไม่เกิดนะครับติดขัดนะครับเออนะครับนะครับ
อืม อืม ติดขัดอืม
loss ก็ไม่มี
อื
loss ก็ต่ำนะฮะซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อดี
ม ค่ะอาจารย์
นะครับของสายไฟ
อ่า
ของ พี วี ที่ต้องใช้มันอาจจะแพงกว่านิดนึงนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยเราต้องดูระดับแรงดันของมันด้วย นะครับแรงดันนะครับ เราบอกแล้วว่าสาย พี วี ที่เราใช้อยู่ต้องดูว่าเราใช้กับ ระบบไหน
ค่ะอาจารย์
ถ้าใช้ตามบ้านนะครับมาตรฐานเขียนไว้ว่าแรงดันเนี่ยมันจะสูงถึงพันโวลต์นะครับเราก็ต้องเป็น ซี พี วี ที่พันโวลต์ ดี ซี หรือจะใช้โรงงาน
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะต้องวิ่งไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย โวลต์เราก็ต้องใช้สาย
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย โวลต์ ดี ซี นะครับต้องดูพิจารณาถึงตรงนั้นนะครับ
ค่ะอาจารย์
ทีนี้ มาดูเรื่องขนาดของสายไฟ ในมาตรฐานก็เขียนไว้เหมือนกันนะฮะว่ามาตรฐานของสายไฟเนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับหนึ่งพิกัดการป้องกันกระแสเกินอันที่สองก็คือค่ากระแสทำงานปกติสูงสุด
ค่ะ
อันที่สามแรงดันตก และกระแสผิดพร่อง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นศัพท์เทคนิคทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นะความเข้าใจเนี่ยผมเรียนว่าโอเคเข้าใจยากมากเลยเนาะสำหรับคนทั่วไปที่จะไปรู้คำว่ากระแสผิดพร่องเนาะคำว่าแรงดันตกบางทียังยังพอเข้าใจเออนะเออปัญหายังไงอะมันมายังไงที่มามายังไง
อืม อาจจะยังไม่เข้าใจตรงนี้ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
ขาดความเข้าใจ นะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ ความสามารถในการรับกระแสไฟฟ้าของสายไฟเนี่ยนะ
ค่ะ
มันยังขึ้นกับรูปแบบในการติดตั้งอีก
อืม
เราติดตั้งในท่อเราติดตั้งในไวเวติดตั้งใน cable tray
เราติดตั้งแบบไหน
สายไฟในเส้นเดียวกันเนี่ยครับมันทนกระแสได้ไม่เท่ากัน
อ๋อ
ขนาดสี่ square มิลหก square มิลเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ทนกระแสได้ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ขึ้นอยู่กับเราใช้งาน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะบอกเราได้ที่สุดนะครับก็ดีที่สุดก็คือวิศวกรไฟฟ้า
วิศวกรไฟฟ้านั่นเอง
ที่เขารู้เรื่องมาตรฐานดีแล้วเขาจะสามารถออกแบบให้เรามาใช้งานได้ถูกต้องได้ปลอดภัย
อืมเรียก
นะครับไม่เกิดความเสียหายนะครับไม่เกิดเพลิงไหม้นะครับไม่เกิดถูกไฟดูดเวลาเรา
เรียก
นะครับขึ้นไป service หรือเข้าไปล้างแผงนะครับ
อาอย่างที่บอกเลยค่ะเรียกได้ว่าเราต้องดูการใช้งานของเราด้วยว่าเราใช้งานรูปแบบไหนไม่ใช่ว่าเราเห็นเพื่อนเราใช้แบบนี้แล้วเราก็เอาสายไฟชนิดเดียวกันมาใช้แต่ว่ารูปแบบการใช้งานเราไม่เหมือนกัน
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาได้อีกเนาะคะอาจารย์
ครับ
ใช่ค่ะก็คือต้องดูคุณภาพสายไฟเป็นหลักแล้วก็เหมาะกับสิ่งที่เรากำลังจะทำด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ